Hi everyone วันนี้มากินแหนมตุ้มหมูคือใหญ่มากที่จีนก็คือมีคนขายด้วยนะเธอ6อันน่ะคือใหญ่ใหญ่อะ ใหญ่มากๆอะ โคตรใหญ่อะ สมใจที่อยากกินนี่ใช้หม้ออบแรง หม้ออบความร้อนก็ด้านแบบด้านละ5 นาที หนุบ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 เปรี้ยวกำลังดีคือเปรี้ยวมากเลยแหละ คือ เขามาส่ง สามารถสั่งซื้อได้นะ แล้วก็นี่ มีน้ำพริกกุ้งมากินกับไข่ นั่นไง ลืมน้ำ งั้น น้ำหูน้ำตาออกแน่นอนเลยไม่เป็นไร กินได้ วันนี้จะไม่มีน้ำ เนี่ยใครเป็นเหมือนเราบ้างว่าแบบเฮ้ย ใครเป็นเหมือนพี่บ้างชอบแบบกินแหนมแล้วชอบแบบเอาหนังหมูออกมากินอะไรเงี้ย เนี่ย คิดถึงบ้านเลยทีเดียว ชอบกินหนังหมูมากเลย กินพริกเผาละ พริกที่จีนเผ็ดมาก พี่เป็นคนที่ชอบหนังหมูมากเลยอะเฮ้ยพอดี ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ก็คือแบบ เนื้อเยอะกว่าหนังไอ้มันนะ อร่อย หมู แหนมหมู อร่อยอะ เปรี้ยว พี่อะชอบตอนเด็กๆอะเวลาซื้อมาพี่ก็จะกินแต่หนังพี่ก็จะดึงหนังมากิน ชอบกินหนังหมู โหมันใหญ่มากอะใหญ่มากอะ เป็นแหนมที่กินคือใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยกินเลย ไม่ต้องดราม่าเรื่องดูดมือนะ ล้างมือแล้วเรียบร้อย กินทุกอย่างกับข้าวเหนียวได้หมด กับข้าวสวยได้หมดวันนี้เปรี้ยวมาก ถ้าใครไม่อยากให้เปรี้ยวก็ประมาณ 3-4 วันพอ อันนี้คือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปรี๊ดเลย เปรี้ยวจี๊ดเลยอะ แต่คือเปรี้ยวแบบว่ากำลังแซ่บเลย นี่ได้แหนมมาประมาณ น่าจะประมาณ5วันมั้ง บ่มให้มันแบบน้ำออกอะ เพราะที่นี่ส่งเร็วมาก เปรี้ยวมาก คิดถึงแบบที่บ้านเลยนะแบบ ของ หมักหมักดองดองอะไรเงี้ย กินผักนะ วันนี้น้ำไม่ต้อง ถ้าอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวจะติด ช่องทางการติดต่อให้ สั่งได้ใน WeChat นะ เพราะที่จีนเขาใช้ WeChat เป็นแหนมที่แบบ คือไม่เคยกินเลย ในชีวิตนี้คือใหญ่มากอะ เอาจริงๆ1อันก็อิ่มแล้วอะ เอาไปคลุก ผัดข้าวผัดใส่แหนมอันเดียวก็เปรี้ยวแล้วอะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงนะ สมใจมากที่อยากกิน เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นแล้ว คือมันเปรี้ยว เปรี้ยวมาก อบลมร้อนประมาณ 5 นาที ก็ออกมาดูแล้วก็มาพลิก แล้วก็ ประมาณ 5-15 นาที ก็ประมาณนั้นไม่งั้นไหม้ <laughs> นี่จริง เดี๋ยวมากินน้ำพริกกุ้ง น้ำพริกกุ้งก็อร่อยนะ ร้านนี้คืออร่อย โอ้ยอะไรหกอีกแล้ว หกใส่พื้นแล้วมั้งเนี่ย หอมมากเลย น้ำพริกกุ้ง กับข้าวสวย กรุบกรุบกรอบกรอบ มีใบมะกรูด มีตัวกุ้ง อร่อยมากเลย คิดถึงไทยมากอะ หอมกรอบมาก นี่กิน2รอบแล้วมั้ง ใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวจะติดไว้ให้นะ แหนมก็อร่อยนะ แม่ค้าทำสะอาด แล้วก็สดใหม่ทุกวัน มันถูกใจแหนมอยู่ คือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดเลย จริงๆถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวมากประมาณ 3-4 วันพอ แต่เนี้ยวันที่5มันค่อนข้างเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลยนะ แต่นี่คือแบบเปรี้ยวโดนใจมากเลย เปรี้ยวปี๊ด มันไม่ได้เยอะเกินไป เนื้อเยอะกว่ามันด้วย เปรี้ยวอร่อยเลย แบบคนกินแบบของ หมักของดองช่วงแบบกำลังจะเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ย หอมจัดจัด น้ำพริกต้องใส่อีก พริกมาเป็นยวงเลย เผ็ดอีกแล้วเนี่ย พริกอันเนี้ยเผ็ดเผ็ดอ่ะ พริกแห้งเนี่ย กินกับข้าวสวย อร่อย แต่หนังเนี่ยก็เยอะพอดีนะ ไม่ได้เยอะจนเกินไปจนแบบเอาเปรียบอะ คือ เนื้อก็เยอะ หนังก็โอเค ไม่ได้แย่ ชอบประมาณนี้แหละ อร่อย ตอนเด็กๆชอบแบบดึงหนัง แล้วก็ ดึงหนังแบบ แล้วก็เหลือแต่เนื้อไว้ <laughs> คนที่ชอบกินมากเลยหนังอะ แต่ว่าเนื้อเยอะมากเธอดูดิ เนื้อเยอะมากเลยอะ อร่อย แซ่บ ก็เปรี้ยวจนเป็นเลยอะ โอเค เดี๋ยวขอไปกินต่อนะ ดูน่าจะเหลือเยอะอยู่ น้ำพริกก็อร่อย นี่แซ่บอะชอบอะคือมันเปรี้ยวๆแบบ เปรี้ยวโดนใจอะ แหนมเนาะมันก็ต้องเปรี้ยวๆหน่อย แล้วแต่ว่าชอบเปรี้ยวชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ไข่กุ้งหนึ่งตัว ปิดท้าย ช่างฟินจริงๆโอเคไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์ฝากกดตามฝากกดไลค์ subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อยู่จีนนะเธอไม่ได้อยู่ไทย